ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 Car Air Conditioning Equipment ระบบแอร์รถยนต์ มีอุปกรณ์ประกอบไปด้วย คอมเพรสเซอร์แอร์ คอนเดนเซอร์คอยล์ Expansion Valve Evaporator Coil Copper Low Pressure Copper High Pressure Gauge Refrigerant คอมเพรสเซอร์แอร์ทำหน้าที่ดูดอัดสารทำความเย็นเข้าไปในระบบแอร์ แผงคอนเดนเซอร์ดูดซับระบายความร้อนของสารทำความเย็น ควบคุมอุณหภูมิทำให้น้ำยาแอร์เย็นลง พัดลมจะช่วยระบายความร้อนนั้นออกไป ไส้ไดเออร์ ไส้ไดเออร์ภายในก็จะมีตัวซีลไลท์จะทำหน้าที่ดูดซับความชื้นในระบบแอร์ Dryer แบบแท่งทรงกลม ภายในก็จะมีตัวซีลไลท์เพื่อทำการดูดซับความชื้น Dryer ก็จะมีหลายแบบหลายขนาด รถแต่ละชนิดก็จะใช้ dryer แตกต่างกัน Expansion Valve ทำหน้าที่ลดแรงดัน ฉีดน้ำยาแอร์ เปลี่ยนของเหลวให้เป็นแก๊ส ภายใน Expansion Valve ของเหลวจะเข้าทางนี้ออกอีกทางหนึ่ง เป็นไอเย็นหรือว่าเป็นแก๊ส Bellows Diaphragm Push rod Ball bearing สปริง Evaporator Coil ตัวนี้ทำหน้าที่ระเหยความเย็น ทำอุณหภูมิความเย็นให้กับห้องโดยสาร แอร์จะเย็นดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับคอยล์เย็นด้วย คอยล์เย็น จะมีตัวมอเตอร์ blower เป่าความเย็นออกมา